เอ้ย
โอ
ใจร้าย้ว่ะ
ย
ใจร้ายว่ะผมโดดไม่แม่นน่ะเพื่อน ผมโดดไม่แม่นน่ะ
โดดแล้วมันเลี้ยวได้
ผมเลี้ยวแหละมันเลี้ยวไม่พอเพื่อน
ตอนท้ายมันเลี้ยว
ไม่แม่นเลย
เอามาเอามา
ชื่อเสียงขำ ชื่อเสียงขำคืออะไร คนเล่นไม่ท้อคนดูนั่งลุ้น ผมว่าจริงแห
ไม่ท้อเนาะ
ละตานี้โคตรเข้ามือเพื่อน
โอเคยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอ่ะ
เข้ามือมากเข้ามือมากเราอยู่บนตรงนี้มาแปดรอบแล้ว
อืม
เข้ามือสุดๆเลยเพื่อนตานี้โอ้โหเข้าตาอย่างนี้เขาเรียกเข้าตา มับมับมับ โอเคเพื่อนผมว่าจริงแล้วเพื่อนฟ้าบ
ไป
นี่
โอเค
ไปเพื่อน โหตานี้โคตรเข้ามือว่ะ โดดโคตรแม่นอ่ะ
ไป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  ไม่พลาดนะรอบนี้ไม่พลาดนะไม่แม่นนะ
ไม่พลาดครับเพื่อนไม่พลาดครับเพื่อนไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด
ไป
ดึงผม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 ดึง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 
หันมาหันมา
มันสามารถจอยจอได้ไหมเพื่อน
จอยจออะไรอ่ะ
เกมเอ่อจอยจอแบบจอยจอผมผมเข้าไปอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ได้หรอ อยู่ในห้องเพื่อนอ่ะ
เอาหน้าพี่มาอยู่ใน stream ผมอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่น่าไม่น่าได้ทำไม่เป็น
เกาะไปเลยเพื่อนรอบนี้มาแน่ ผมอยู่ไอ้ถุง กระสอบไอ้ปูนเนี่ยมาสิบรอบแล้ว
ตั้งแต่ผมไลฟ์อ่ะก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไปเพื่อนตานี้เข้ามือมากเพื่อน
โอเค
เงียบเงียบ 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 จอกจอก เงียบเงียบ เงียบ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 จอกจอกพร้อมโดดไปปุ๊บปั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 ๊บเจอดีโอเค
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา ดึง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 
เพื่อนโอ้ย
ดึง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 หันมาดึงหันมาหันมาดึงหันมาดึง
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยตก ผมทำไมอ่ะผมผมยืนอยู่แล้วผมไม่ได้กดอะไรเพิ่มเลยนะ ทุกคนปิดเสียงให้สุด อ่ะ ผมรอวันที่ผมจะ stream ได้ คุณแพรวา สวัสดีครับ
อืม เบิร์ดไม่
คุณอาอาดออาทอยอาทอย
เริ่มซึมๆนะ อาการมันออกแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงไม่ได้ไปไหนเลย
ผมว่าเราต้องเราต้องใจเย็นๆจอกจอก
แอร์เริ่มร้อนครับ
จอกจอก จอกจอก เลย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  โอ้โห พลาดแค่ตรงนี้ไม่ได้นะโอ้ยบอกเพื่อนก่อน
โอเค
โอ้ย โอ้ย มันขึ้นได้แล้วนะเอง เองเมื่อกี้มันขึ้นได้แล้วนะวี
เดี๋ยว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 ผมเรียกเพื่อนมาเพื่อนไม่ออนมา ปะทูไม่ออนมา
ไม่ออน ตาดีขึ้นมากครับตาดีขึ้นมากๆแล้วครับ ตานี้เข้ามือมากตานี้เข้ามือมาก ตานี้ค่อนข้างค่อนข้างแบบ เข้ามือ
ไป ปั๊บปั๊บปั๊บเราหลบเราหลบเรา
เพื่อนอย่าเป็นนักไลฟ์เพื่อนต้องฝึกพูดให้ไวนะ
โอเคเอาเพื่อนพูดเลย
ก็จะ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 เฮ้ยมันยังเรียนไม่พอจอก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 โอเค เพื่อนรออยู่ที่ปลายหน้าผาโดดแล้วก็เอ้ยไม่ไม่โดดนะ ไม่โดดอ่ะผมอ่ะ ผมไม่โดดอ่ะ คิดเพลิน ไปหน่อยยังจ๊อกจ๊อกอยู่เลยเมื่อกี้ รอบนี้เอาจริง โอ้โหแล้วไปถึงไหนไหมเนี่ยเพื่อน โอ้ยตกแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ่อเกมผูกโซ่ครับ
เลิก เลิกพูดคำว่าเข้ามือมันจะผ่าน
อ๋อ
ตอนนี้ไม่เข้ามือเลย
อืมตานี้พูดแบบย้อนแย้ง เหมือนแบบตอนเด็กๆที่เรามีความเชื่อว่าพูดอีกแบบหนึ่งมันจะไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อืม โอ้ไม่เข้ามือเลย
ไป ไป ไม่เข้ามาเลยตกแล้ว
ไป
โดดไปสิโดดไปสิโดดไปสินี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยโอ้ย
มามามาเอ้า
โอ้ยโอ้ย ผมไม่ทำอะไรเลยผมเกาหูเฉยๆเมื่อกี้ผมเกาหูเฉยๆแล้วมันตกเลย เกาหูเฉยๆเลย
เออเกาหูทำไมอ่ะมาคันเลยตอนเนี้ย
<laughs> ผมมันเกี่ยวอะ
ก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วยังอยู่
สบายดีผมเป็นน้องสาวสปปลาวจะพูดทุกคนนะครับ
ยังไอ ยังอยู่ปูนอยู่เลยเนี่ย
stream ไม่เห็นเดี๋ยวผมจะผมจะ stream ได้อีกยี่สิบกว่าวันครับยี่สิบห้าวันประมาณนี้
เริ่มเครียดละหัวเริ่มร้อน
ติดรอแต่ว่าบ่ได้ติดรอครับตาผมแดงครับตาผมอักเสบครับยาย ผมบ่ได้ติดรอผมบ่อยากใส่แว่นดอก ผมย่านคนว่าผมติดรอนั่นแหละแต่ว่าผมบ่ใส่บ่ได้ ตาผมแดงลมมันเข่า ผมมันเลือดนักสู้อยู่แล้วครับผมเฮ้ย ทุกอย่างให้เงียบเงียบไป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 
ไปเลยก่อนไปเลยก่อนไปเลยก่อน เยี่ยมกดชิปนะกดชิปแล้วไปซ้าย
ทุกทุกทุกคนเงียบเดี๋ยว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 ก่อนก่อนเออไปไปก่อนนู่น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 พร้อมนะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
สาม
ไปไปขวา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 ซ้าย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 สองขวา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 โอ้ โอ้ยกอดกัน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 เพื่อนกอดกันก่อนกอดกันก่อนเราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว โอ้ย
โอ้
อีแป้นอกอีแป้นจะแตก
เทมมารินเทมมารินไปไหนเนี่ยเอาไปนี่ไป
พร้อมเดี๋ยวมาดินขึ้นบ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 นเพื่อนตรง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 ไป
เฮ้ยทำไมมันทางมันยาว
โอเควิสานมาแล้ววิสานมา
นี่อะไรอะ
แล้ว
You think can see light of your pen โอ้
อ๋อ
ไปทางไหนอ่ะ
แก
อันนี้นี่นี่นี่ขวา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 
นี่โดดขึ้นนี่โดดขึ้นนี่เพื่อนโดดขึ้นนี่โดดขึ้นนี่
อะไรวะ
โอเคโดดขึ้น
อัน
โดดขึ้น
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันขึ้นบันไดได้หรือเปล่า
มันมันมันจะไปทางไหนวะ เป็นอันนี้ปะ
ผมว่าปื้มผมว่ามันปีนขึ้นอันนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน
ไม่เห็นมีอะไร
ทุกคนเก่งมาก
มันเอ้าหรือว่านั้นมันคือพัดลมวะน่าจะเป็นแทมโบลีนปะ
ทุกคนเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีช่วยชอบช่วยเหลือสังคมและประเทศเพื่อนบ้านและก็ บุคคลรอบข้าง ทุกคนคือคนดี
อืม ไป
เพชรดันอันนี้ขึ้นนะ
คนดีไป มาเดี๋ยวนี้เลย ไปทีละนี้นะไปนู้นเลยเพื่อนไปอันเล็กเลยอันนี้
เอาไปฉลาดเนาะ
ไป
พันแปดแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
ไป
พันแปด
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดดไปไหนดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งไป
โอเค เดี๋ยวห่อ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 ออกคนละฝั่งกัน มันจะโดดขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
นี่มันขึ้นตรงนี้
เออ เอาเลยป่ะ
ขึ้นไปเท่านี้
เอาเลยป่ะ
เออไป
เสียงเนาะ ตุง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 โอ้มัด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 ไหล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 
โอเค โดดไปไหนวะโดดไปอันแดง
เอามึงต้องมาอีกพังนึงเพื่อน
เอา
เอาเดี๋ยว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 กูโต๊ะเองเดี๋ยวกูโต๊ะเองดึงกู โอเค โอเคนะหมอ
ไปไหนวะ
คือเรื่องคือเรื่องเออเรื่องเรื่องเพจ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 บักบึกบักบึกบิ๊กโย
ไป
เดี๋ยวนะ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  สู่เขาบานห้องมันแรงหนึ่งสองสาม ถาก้อนหมอถาก้อนถาก้อนหนึ่งสองสาม บอดเก่งบอดเก่งบอดเก่งสุดๆเลย บอดเก่งมาก
เฮ้ยระวังหลุมระวังหลุม
นั่นดี
นั่นเดนั่นเดนั่นเด ถ้าโดดแบบจอกจอกจอกเลยไปโดดจอกจอกจอกเลย
จอกจอกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวจอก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  เฮียเอาเพื่อเอา
เอาเอาเอาเดี๋ยว
มึงโดดสูงเนี่ยลงมาข้างล่าง ปีเนาปีเนาเจสุฟ้าไปนั่นพร้อมปะ
ระวังมันเดี๋ยวดูก่อนมันมีอะไรบ้างเนี่ย
หินหินหินเอาฟังนี่แหละหนึ่งสองไปเลยหนึ่งสองไปไป
เอา
เกาะโอเค โอ้ยโอ้ย หินหิน สวัสดีมีเป็นโอนเนอะผมไม่เป็นน้องตุโอนเนอะ ไปโดดไปโดดไป
โดดโดดรัวเลยโดดรัวเลยโดดรัวเลย
ยุบ ยุบ ความแม่นเป็นของปีศาจ ความแม่นเป็นของปีศาจใช่ใช่ใช่ นี่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโดดยังไงวะ
เกมโซมัดครับ
เยอะมากเลยอ่ะ เพื่อนมันไปยังไงเนี่ย
มันต้องหลอกลบล็อกลบหลอกล็อกหลบ
ฟ้าแบนขวานี่มั้ยโอ้ไม่ได้แบนขวาไม่ได้ ต้องซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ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 
ไป
เดี๋ยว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 มึงมองไปข้างหลังสิ ทำไมมันมีรถคอนเทนนงคอนเทนเนอร์อยู่ตรงนู้นผมว่าต้องขึ้นหลังคานี่ว่ะ ไม่ได้ว่ะ มันยังไงวะ
ที่ไหนยูโรขึ้นไง
นี่ไงมันต้องขึ้นนี่ไปก่อนแล้วมันก็อ้อมไปไง
ตู้คอนเทนเนอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมีขวามือเห็นไหมที่มันเป็นเป็นแท่งๆอ่ะ แท่งสี่เหลี่ยม
โดดจากนู่นไปก่อนแล้วค่อยๆไล่ไปมั้ง
ใช่เหรอเราต้องปีนเฮ้ยอ๋อมันมันอ้อมไปข้างหลังได้ไหมเพื่อน
ไหนมึงไปสิมึงอยากไปไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะข่ายเนี่ย
ข้างล่างมีอะไร
พร้อมไหม
ตะข่ายไหนมันต้องออกซ้ายมันต้องวิ่งตาม
เฮ้ยเราเราเราต้องอยู่ระหว่างกลางเลยเว้ยเพื่อนเพราะว่ามันลงแค่ขวากับซ้าย
มันมีไอ้เหล็กกั้นเนี่ยมันต้องไปตามตรงโซ่ตรงเหล็กมันไปไม่ได้
ก็ก็เงยหน้าขึ้นไว้ไงเหล็กอันไหนอันไหนทางไหนลงเราก็ไปทางนั้นไง
มัน ปาปาลองลองไปก่อนนะ มันต้องไปที่ step เดี๋ยวรออันหินซ้ายลงแล้วเราไปเลย
อ๋อเงยหน้าทำไมวะ อันไหนนะ
มันต้องขึ้นไป
เออหินหินหินซ้ายผ่านแล้วเราไปเลยนะไป
เออไปไป
เงยหน้าไว้เงยหน้าขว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 า ซ้าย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  ซ้าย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 มึงมาซ้ายดิซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายมึงเข้าใจซ้ายขวาไหมเนี่ย ขวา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 
เพื่อนผมไม่
ขวาขวาขวาผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
โอเคโอเค
โอเคโอเค ซ้าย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  โอ้ย
โอเค
ซ้าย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 สุดเฟรมสุดเฟรมสุดเฟรมตรงแล้วมึงจะมึงโอ้โหมึงจะหลา
ผมอยู่ผมอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนอยู่นี่ก่อน
อยู่อยู่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวออกขวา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 มา
ซ้าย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  โอ้ยนี่นี่ขวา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 ก่อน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 ขวาก่อน โอ้ขวาก่อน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 ผมยังอยู่ผมอยู่โอ้ยโอ้ย รอก่อนสิรอก่อนรอก่อนโซ่มันตึงโซ่มันตึง
เร็ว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 โอ้ยมาเพียบเลย มันไปทางไหนวะ อ้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหเหี้ยแท็บเล็ต เฮ้ย
โอเค
กอดกัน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 ก่อนกอดกันก่อน โอเคกอดกัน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 เฮ้ยเราเราต้องดึงดึงไปไหนวะฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ยมันเราต้องดึงไปฝั่งนู้นว่ะ
นี่ไงไม่ใช่ดึงไปข้างหน้านี่แหละ
ก็ฝั่งนู้นเนี่ย
ทีละอันไป ไป
บูชูเบเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แลนเลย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  แลนเลย
เอาผ่านเสย ผ่านเสยเฮ้ยเฮ้ยมันมีเลเซอร์มีเลเซอร์ ไม่ใช่มึงต้องกดโดดขึ้นไม่กดโดดขึ้นไม่กดเนี่ยไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ย
มึงก็ไปกดเสีย
เออเออ
อ๋อมันต้องหาองศา
อ๋อหาองศาแล้วค่อยกดแล้วมันจะตุ้มไป
อย่าบอกนะต้องปีนหน้าผาใหม่โอเค
ผมรอดผมรอด
เอาไป
พร้อมปะหนึ่งสองไป ผมรอดผมรอดผมรอดโอ้ยผมรอดว่ะเฮ้ยเอาเอาองศาเอาเอาเอาไปที่ไหนเนี่ยอันนี้ไปที่ไหนไหนไหนเนี่ย
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
อ่ะตรงนี้โอเคโอเคตรงนี้ มันจะได้ดันดันไป
อันที่ดันมันคืออันพึบนี้เปล่าเนี่ยไอ้พึบเนี่ยไอ้พึบไอ้ตรงหน้าผมเนี่ย ไอ้ที่ดันคืออันนี้เปล่า
นี่ไงหันหันหน้าไปทางนี้ไงแล้วมันก็จะพุ่งไปทางนู้นไงอ่ะลองดูไป
ใช่เหรอมันมันต้องหันไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอเพื่อน
ฮะ
ต้องหันไอ้เนี่ยไอ้ที่ที่ผมยืนเนี่ยหน้ามันคือกลมๆเนี่ยเพื่อที่จะผลักไปฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวผมลองอ่ะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลอง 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 เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองแป๊บ
นั่นไงเรือยังทาง
ฟาดครับ
กูบอกมึงแล้วไอ้บ้า
เอาเพื่อนลองแผนโอ้โหโลโอ้โหโล ห้างไหนวะ
ตรงนี้
ห้างพุ่นเนาะโอเคเนาะเอา
ตรงนี้
แม่นปะ
ได้ได้ได้
คืนคืนเครื่องคืนพร้อมกันปะ
ไป ไป
โอ้จริงด้วยว่ะจริงด้วยว่ะ
ไปแล้วไปไปนี้ต่อ เราขึ้นไปนู่นนู่นมึงว่าถึงไหมไม่ถึงหรอก
ผมว่าถึงผมว่าถึงผมว่าถึงมันทำให้ถึงอยู่แล้วเออ
ไปทีละอันเลยเหรอ ลองเหรอ
เกรียนว่ะ
ลองดูลองดู
ไปนู่นเลยเหรอทีเดียวเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
มันไกลไปปะวะ
บ่ไกลพอพอไป
มันไกลไป
บ่ไกลบ่ไกลลองเบิง
ไกลไปปะวะ อืม มามาไปไปมาไปไปจะได้สูง
นี่นี่ฮอดบ่บ่ฮอด บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ ขัดเคลื่อนขัดเคลื่อน
ไม่เป็นไร
ลองเบิง นี่เด้นี่เด้มันเห็นยังผมไม่ได้ดอกนี่เด้
มาขอบขอบนี้มันจะไปไกลไหมมาข้างบนเนี่ยอ๋อมันต้องมีเออ อืม ไปพี่ได้สเต็ป
ซาซาได้ผ่าเล่มงาม
อ่ะทำไมมันมันเบลมันเบลมันตรงแล้วไปเนี่ย
ตรงละโอ้ยพอแล้วนี่ละซ้ำนี่ละ
โอเคอ่ะตรงแล้วไป อู อู ไปกันต่อ สัก สัก เดี๋ยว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 
อ๋อ อย่างมึงเนี่ยหำเอ้ย
มันติดมันติดอ่ะ
เออ love TikTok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 
อ่ะ
love I I love TikTok I love TikTok I love TikTok
เออ เอา
I love TikTok เออน่ารัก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  I love TikTok I love TikTok น่ารัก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  TikTok น่ารัก
เดี๋ยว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 
TikTok น่ารัก TikTok น่ารัก
ทางไหนวะ
ไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณอะไรนะ TikTok น่ารัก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 
เอาแมนบ่ล่ะเพื่อน แมนบ่ล่ะ
พูดพูดพูดข้างหลังคุณนะ
บ่แมนละ แมนบ่ล่ะ
โมเมนต์พูดแม่อันตึกพูดแม่
ขึ้นตึกทำไมตึกมันไม่มีอะไร ใช่ไหม อ่ะไปตึกก็ได้อ่ะลองดูสิ
มันต้องมีสิ ไม่มีเขาจะทำไว้ทำไม เอ้า
มดทอดมาฮะทางนี้ดู ไม่ใช่ละไม่ใช่ว้าวตกเรือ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  ตกเรือตกเรือดึงหันมาดึงหน่อยเดินหันมาดึงหน่อย ลากกูไปเลยลากกูไปเลย เอาด้วยเอาเอาเอา ตัวอีค้างไว้เพื่อน ช่วยผมด้วย โอเค ข้างไหนวะเพื่อน
ยังออกมึงเนาะ ยังออกมึง นี่ไหมมันมีข้านอยู่นี่ไหม ครับขอบคุณ ทุกคนเอ้ยอันเดิมสิผมเสร็จแล้วเพื่อนขอบคุณทุกคนที่ส่งให้นะครับขอบคุณที่ทำให้ผมสูสีถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็แพ้แบบว่านิดหน่อยผมรู้สึกโอเคแล้วก็ดีใจถือว่าเป็นบุญคุณของทุกคนมากๆเลยนะครับ
โอเคเสร็จแล้วค่อยไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจครับพี่เอ๋ยมีความสุขจริงๆเลย พี่ทำให้ผมได้สูสีกับคนที่มีเทพเจ้าแบบ เยอะๆเรา เพิ่งจะเห็นความดีตอนนี้โอ้ยเอาอันใหม่สิเอาอันนู้นน่ะ
เริ่มต้นใหม่
ไป ไม่เอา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  <coughs> น่าลา ดูหน้าเพื่อนด้วยครับ
ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนเก่งมากเก่งมากๆเลยบอทของเรา
เอ้า
อ๋อ
พี่ยังวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้า
โอ้
มันวุดมันว่าว มันวุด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 
เอ้า
ไม่ถึงเว้ย
เดี๋ยวนะต้องหัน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 ใหม่หันใหม่หันใหม่เอาเดี๋ยว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอานี้
มันวืด
ไป
เลยอีกแก ดึงผมดึงผม ไม่ทำไมเพื่อนดึงเนียนตาจังวะ
ไป
รอบหนึ่งก่อนนะ
รอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไป
ปึ๊บ
นี่ รอก่อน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 
โอเค
แน่
เอ้าโดนได้ไงวะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน แน่
เอ้า
ต่ำกว่านี้ <laughs> ขอบคุณนะครับ จะจบแล้วจะจบแล้วจะทำได้แล้ว
สองพันห้าสองพันห้าเอา
จะทำได้ไหม มึงก็ไม่
เอาแล้วมึงจะลากกูขึ้นไปทำไมกูอยู่ระหว่างพอดี ขึ้นมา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  เอารอรอรอ
ไม่ว You lip my lip you lip it my lip
ไป อย่าอย่าพอพอข้ามแล้วอย่าเพิ่งลากผมขึ้นไปอย่าเพิ่งลากผมขึ้นไปเอา
เอา แล้วทำไมอ่ะแล้วไม่ไม่บอกอ่ะ
อย่าเพิ่งลากผมขึ้นไปให้เอา
โอเคหยุดบอกหยุดนะ